สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เจอกันเช่นเคยนะคะ เจอกันงวดวันที่ สิบสอง เดือนเจ็ด หกสี่ นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ สิบสอง เดือนเจ็ด นะคะ เราก็จะมาสรุปผลก่อนนะคะ สรุปผลงวดวันที่ แปด เดือนเจ็ด นะคะ คืองวดที่แล้วงวดล่าสุดนี้เองนะคะ เราก็จะมาสรุปผลก่อนเนาะ จะสรุปผลงวดวันที่แปด เดือนเจ็ด นะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ คำนวณสูตรตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา สรุป งวดวันที่แปดก่อนนะคะ คืองวดล่าสุดงวดที่ผ่านมานี้เนาะว่าเราเข้าตัวไหนหลุดตัวไหนนะคะ สูตรนี้สูตรคัดพิเศษนะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะสำหรับงวดวันที่แปดที่ผ่านมานี่นะคะ อ่า สำหรับ เลขที่ออกนะคะ ผลที่ออกเนาะก็ทั้งหมดหกตัวนะคะสำหรับเลขหกตัวก็สอง สอง เก้า สอง เก้า เจ็ดนะคะ สำหรับสามตัวนะคะ สอง เก้า เจ็ดนะคะ สามตัวนะคะสามตัวอ่าสองตัวบนนะคะสองตัวบนก็มี อ่าสองตัวบนล่างนะคะเก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดนะคะแอดมินก็พูดผิดพูดถูกเนาะเก้า สอง เก้า เจ็ดนะคะสำหรับสองตัวนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาชมกันเนาะว่า สูตรคัดพิเศษงวดนี้เราเข้าตัวไหนนะคะ ก็ยินดีกับท่าน ที่ถูกด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ติดตามนะคะ ติดตามรับชมเนาะก็ยินดีและดีใจด้วยเนาะ เราก็เข้านะคะ งวดนี้เราเข้าเนาะ เราเข้า เก้าสองนะคะเรางวดนี้เราเข้าตรงๆนะคะเก้าสองเนาะงวดนี้เราเข้าตรงๆเลยเนาะเก้าสองนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูกำลังวันนะคะ เรามีสองนะคะ กำลังวันเนาะมีสองมีเก้านะคะ เรามีสองมีเก้าเนาะสำหรับสูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรคัดพิเศษเราก็เข้านะคะ เข้าเก้าสองตรงๆนะคะ ตรงนี้เลยเนาะ เข้าตรงๆนะคะเก้าสองเนาะ สำหรับสูตรคัดพิเศษนะคะก็กำลังวันก็มีนะคะสองเก้าเก้าสองเนาะ สำหรับสองตัวก็เข้าเก้าสองเดี๋ยวเรามาชมต่อนะคะสำหรับสูตรคัดพิเศษเราก็เข้าไปแล้วเนาะเข้าเก้าสองตรงๆนะคะ เดี๋ยวมาชมต่อนะคะสำหรับสูตรสองนะคะ สูตรสองตัวเด่นนะคะ เด่นแปดเด่น เด่นห้านะคะเด่นห้าเด่นแปดรองเจ็ดนะคะสำหรับสูตรสองเนาะสูตรสองมีเด่นห้าเด่นแปดรองเจ็ดนะคะแล้วก็กำลังวันนะคะกำลังวันเราก็มีสอง มีเจ็ดนะคะสำหรับกำลังวันเราเนาะเข้าสองเข้าเจ็ดนะคะ อ่า สำหรับ หกตัวก็สอง สอง เก้า สอง เก้า เจ็ดนะคะเลขที่ออกนะคะผลเลขที่ออกเนาะสอง เก้า เจ็ดนะคะสำหรับสามตัวสองตัวก็เก้า สอง เก้า เจ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเนาะเราก็มีรองเจ็ดนะคะเราเข้ารองเจ็ดเนาะ เราเข้ารองเจ็ดแล้วก็กำลังวันเราก็มีสองมีเจ็ดนะคะ อ่า ส่วนสองตัวนะคะที่แอดมินจับจับคู่ให้นะคะเราก็เข้าเจ็ดเก้านะคะเราเข้าตัวกลับเนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะเราก็เข้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะเราก็เข้าสองตัวนะคะ เข้าตัวกลับเนาะเลขที่ออกก็เก้าเจ็ดนะคะของเราเจ็ดเก้านะคะสำหรับสูตรเด่นนะคะสูตรสองนะคะเด่น เด่น อ่า เราเข้ารองเจ็ดเนาะ เราเข้ารองเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะสำหรับอ่างวดวันที่แปด นะคะงวดวันที่แปดเดือนเจ็ดเนาะเราเข้าสองสูตรเลยนะคะเราเข้าทั้งสูตรเด่นนะคะสูตรเด่น แต่เราเข้าเป็นรองนะคะเราก็เข้าตัวกลับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะแล้วก็ไปเข้าสูตรคัดพิเศษนะคะสำหรับ อ่างวดวันที่แปดนะคะอ่างวดวันที่แปดอีกสูตรนะคะสูตรสามนะคะเราก็จะ อ่า รูดนะคะสูตรสูตรสามนี้ รูดเก้าวิ่งแปดนะคะบนล่างนะคะรูดเก้าวิ่งแปดแล้วก็เข้าเก้านะคะ เรารูดเก้านะคะเราบอกว่ารูดเก้านะคะรูดเก้าแต่ว่าเราจับไม่เข้าเนาะเราอ่านางก็ อืม ให้รูดเก้าเนาะเราก็เข้ารูดเก้าแต่ว่า อ่าที่เอดมินจับคู่ให้ก็ไม่ได้เข้านะคะ ก็จับคู่ให้ก็มีเก้าห้า เก้าหกเนาะเราไม่มีเก้าเจ็ดเนาะแต่ว่าก็ต้องรูดนะคะรูดตั้งแต่เก้าศูนย์ถึง อ่า เก้าหนึ่ง เก้าเก้าไปเลยนะคะแล้วแต่ใครจะจับคู่นะคะก็รูดเก้านะคะ ค่ะเรามาตามต่อเลยนะคะสำหรับงวดวันที่แปดเราก็สรุปผลเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็อ่าทั้งหมดเราก็เข้านะคะเข้าทั้งสามสูตรเนาะตั้งแต่คัดพิเศษนะคะแล้วก็เด่นนะคะเด่นรองอ่าเราเข้าหมดนะคะรูดเก้านะคะเราก็เข้าหมดเนาะ สำหรับงวดวันที่แปดเราก็เข้าทั้งสามสูตรนะคะมีเข้าทั้งตัวกลับทั้ง อ่าตัวตรงเนาะสองตัวตรงสองตัวกลับนะคะแอดมินก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าให้ไปกลับทุกครั้งนะคะให้ไปกลับทุกครั้งเดี๋ยวเรามาชมต่อเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบสองเดือนเจ็ดนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ถูก ถ้าชอบก็กดถูกใจ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้นะคะ แนวทางนะคะงวดวันที่สิบสองเดือนเจ็ด หกสี่นะคะหวยลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษสองตัวบนล่างนะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะสูตรนี้เข้าตลอดเลยนะคะเข้ามาสิบสี่งวดติดแล้วนะคะเข้ามาเนาะอาจจะเป็นเข้าสองตัวตรงหรือไม่ก็ตัวโต๊ดอ่าไม่ใช่ตัวโต๊ดก็คือตัวกลับเนาะ ไม่กลับก็ตรงนะคะแต่เราก็เข้าทุกงวดเนาะสูตรคัดพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อเลยเนาะ เราจะใส่กำลังวันให้ด้วยเนาะ หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งห้านะคะ สองห้า สองหกนะคะ สามแปดนะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่นะคะ แปดหนึ่งนะคะ แปดศูนย์ สี่เก้า สี่แปดนะคะ สี่สอง แปดหกนะคะ หกสี่ หกห้านะคะสำหรับสองตัวนะคะสองตัวคัดพิเศษเราก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าเรามาดูกำลังวันนะคะ หนึ่งนะคะ สอง ห้านะคะ เจ็ด หก แปดนะคะสำหรับกำลังวันนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบที่แอดมินจับให้นะคะก็สามารถ จับคู่ได้เนาะเพราะว่าแอดมินก็ใส่กำลังวันให้แล้วเนาะก็สามารถใส่กำลังจับคู่ได้เนาะถ้าไม่ชอบที่แอดมินจับให้นะคะ สูตรคัดพิเศษนะคะสูตรคัดพิเศษนะคะ สองตัวบนล่างอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ ถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านเนาะสูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งค่ะ แนวทางนะคะแนวทางงวดวันที่สิบสองเดือนเจ็ด หกสี่หวยลาวพัฒนานะคะสูตรคัดพิเศษก็ลงให้ทั้งอ่าสองตัวนะคะสองตัวบนล่างก็ลงให้แล้วนะคะแล้วก็ใส่กำลังวันให้นะคะ ก็ คลิปนี้ก็ ขอลา อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ